นั่นน่ะสิได้ยังไงหมอมากยาาค่ะ่อง อะไรบ้างกันแต่เรื่องเรื่องตรงตรงนีเราต้องมาดูบัญชด้สาไหว่ายังไงเท่าไไม่เขาเขาจบเศรษฐศาสตร์อะเขาแบบเขาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยเราเรื่องบัญชีไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะกว่าเราอะไรกว่าเราก็เขาสามารถจัดการได้แล้วเป็นฝ่ายแบบว่าคุมงบนะคะว่าอนุมัติแค่นี้พอ คือที่จริงอ่ะก,กี้ก็จะรู้ว่าอันนี้ราคามันต้องแบบประมาณไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเ<ม>งี้ยค่ะก็ก็จะแบบก็จะคอยดูให้ว่าโอเคเนี้ยมันสมเหตุสมผลไหมอะไรอย่างเงี<ม>้ยค่ะแต่ว่า<ม><ม>ใช่แต่เราก็ไม่อยากจะแบบคุมงบแบบมากจนเกินไปเพราะเราเข้าใจว่าเออบางทีบางอย่างมันก็ต้องใช้ตังค<ม>์นะโอ้เราก็ต้องลงทุนใช่มันจะแบบว่าอืมไอ้หนูเป็นธุรกิจครอบครัวได้ไหมคะกี คือที่จริงเป็นเป็นของเขาเลยค่ะใช่ก็คือเป็นค่ายเพลงของเขาแต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เราก็ก็ช่วยเต็มที่ใช่ยังแบบเช่วน<บ>ช่วย,วยอะไรไม่ไม่<ๆ>ไม่ที่ไม่ได้มีแบบว่าความสามารถทางด้านนั้นขนาดนะั้นแต่อย่างแบบจัดงานอ e ีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยจัดงานอ e ีเวนต์ว่าอ่ะต้องมีอะไรบ้างมันต้องมีแบ็คกนะับหน้าต้องมีแบบนู่นนี่นั้า เพื่อนสูงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเลื่อนในข้าวเป็น่อนใน้าวเปนเพื่อนใน้าวเป็นสวัสดิการเป็นสวัสดิการก็แบบก็เลยจะดูพวกอย่างงี้ต้องมีกับข้าวนะต้องมีของแจกนะต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูในเทลเล็กๆต่างใช่ใช่ เป็นฝ่ายเอนเตอร์เทนคนมา<ด>อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเขาอยากจะเปิดค่ายของกีตอร์น้องศิษยึศักดิก่อนนะคะคีคือที่จริงอ่ะเขาก็พูดนานแล้วเพราะว่าคือด้วยความที่ฮิปฮอปคอมมิวนิตี้อ่ะค่ะมันก็จะเหมือนแบบพี่น้องเอวยอะไรเอวยถามกันฟี่เจอร์ลิงกันไปกันมามานู่นมานี่มาน่านางเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเขาอ่ะอยากจะสร้างคอมมิวนิตี้ก็คือเหมือนแบบเพื่อนฝูงอยู่ในกลุ่มเดียวกันเวลามีอะไรมันก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้เขาตอนแรกอ่ะไม่อยากเรียกว่าเป็นค่ายด้วยซ้ำเพราะว่า เขาไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้จะมาเอาผลประโยชน์จากจากการแบบเอาเด็กมาทําหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบว่าเอาเพื่อนมาทํางานด้วยกันเอารุนน้องมาทํางานด้วยกันแล้วอยากให้แบบเป็นแบบหลากหลายสไตล์ไม่อยากให้แบบว่าเป็นทิปฮอปอย่างเดียวเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบฟรอสกันไปฟรอสกันมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้บอกว่าแต่มันมันพูดยากถ้ามันแบบ มันต้องพูดว่าเป็นค่ายแหละไม่งั้นมันไม่เข้าใจอ่ะไม่งั้นคนงงใช่เราก็จะบอกว่าถ้างั้นอน่ะก็เปิดตัวเป็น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 ค่ายไปเลยเป็นค่ายเพลงไปเลยรับทําอะไรบ้างก็บอกเขาไปให้เขารู้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าแบบทําเงียบๆอยู่มันก็ไม่มีคนรู้ไอ้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของเขาแล้วไหมถ้าสําหรับเป็นโปรเจกต์เพลงก็ถือว่าใหญ่ที่สุดที่ทำค่ะก็เขามีความเครียดไหมคะระหว่างเตรียมงานเตรียมตัวต่างๆก่อนจะเปิดตัวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเครียดแต่ว่าเหมือนดีเทลมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนก่อนที่จะทำมันไม่ได้คิดว่าดีเทลมันจะเยอะขนาดนี้แต่พอแบบงานถึงก็อุ้ยอันนั้นยังไม่ได้เอะ๊ะแล้วอันนู้นใครดูอันนี้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วพนักง,งานเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบช่วยเหลือกันมาอะไรอะไรที่ไม่รู้ก็อาจจะแบบต้องแบบโทรถามเพื่อนว่าคนที่เขาเคยจัดอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่ามันต้องยังไงต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว <s> ันนี้เําทำมาก ได้บอลตาแล้วพี่มีมั้ยได้บอลไทยใช่ไหมอยากที่เดี๋ยวเขาก็เหมือนใจออกมาได้ดีของฝันบอลนทายครอบเจ็ดปีเล็นะครับเข้ารอบคือที่จริงอ่ะเราเราอยู่ด้วยกันมาแปดปีค่ะใช่ครบรอบแปดปีเขาก็แบบเอออยากจะให้เป็นลอะไรพี่อะไม่พี่อะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากให้คือคือเรามีแหวนแต่งงานอยู่แล้วที่ที่คุณพ่อซื้อคุณพ่อพี่บอสอะค่ะ เขาให้มาแล้วก็มีแหวนที่แบบเอาไว้ใส่แบบง่ายๆ mm hmm. อะไรอเงี้ยใครอันนึงปกติอะที่จะใส่เม็ดอันที่เป็นอันง่ายๆอะอันนั้นตลอดเพราะว่า สะอาบน้าออกข้างนอกนู่นนี่นั่นเราก็คือจะใส่อันนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่ได้ต้องระวังตัวมากก็เลยใส่เป็นอันนั้นตลอดแต่เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนแบบให้แหวนแต่งงานจักจักด้วยน้ำพังน้ําแรงของเขาเป็นเงินของพ่อเขาเขาเลยอยากจะให้แหวนแต่งงานอ่ะที่เป็นแบบด้วยน้ำพังน้ําแรงของเขาเองก็ใช้เวลาเก็บเงินอยู่แปดปีนี่มาแสบตาป่าแหวนแต่งงานอะไรผมมันอะไรติดแล้วนะ ไอ้เวลาที่เรามาให้เองอ่ะมอยพี่บอกไหมเราเป็นเผู้กองไอ้เขาเป็นเป็นเอ่อคนหาเขาเป็นคนช่วยหาคือพี่ผู an はは้ชายเนาะก็จะแบบว่าไม่ได้รู้ว่าต้องแบบอะไรยังไงแต่พี่แต่พี่ไอ้ครับเขาชอบคือเขาเป็นคนชอบเพล็กคลอยชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเขาก็เลยเป็นคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนเขาซื้อให้เรานี่คือเขาบอกเราก่อนไหมหรือว่าเขาปรึกษาไหมหรือว่าเขาแบบเอามาเซอร์ไพรส์เลยเอามาเซอร์ไพรส์เลยเอามาเซอร์ไพรส์เลยแต่เราเราอะไรก็ได้อะเราแค่แบบ ตอนนั้นยังรีแอคกับเขาไปไงบ้างคะตอนที่เขาเปิดออกมนาะตกใจเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้อ,อ,อ่ะคือแน่นอนสมมติว่าเราคิดว่าเขาจะซื้อเวลาที่แบบแฟนจะซื้อของให้ที่มันเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนมากมันก็จะเป็นของที่มันสามารถใช้ด้วยกันได้ออของที่สามารถใช้ด้วยกันได้อย่างเช่นซื้อลถอ่าซื้อนาฬิกามันแบ่งกันใช้มัน,นใช่สุดกี่รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกคุ้มอะที่แบบว่าเขาเสียเงินไปแล้วเขาใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะแบบจดมากน่าจะเป็นอะไรอย่างไนก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาจะแบบจะซื้อให้เราเลยไม่คิดไม่ค้าไม่หูไม่ใช่ไม่คิดเลยเพราะว่ามันแบ่งกันใช้ไม่ได้มันแบ่งกันใช้ไม่ได้แล้วก็ก็เลยคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะอะไรอย่างเงี้ยคก็เลยสุดท้ายเราฮะซื้อให้เหรอ เียตอนแรกเคี้ยวของปอมไม่เหวันที่มาที่ไหนคิดว่าของปอมใช่ตอนแรกเคี้ยวมาแกงคิดว่าแกงคิดว่าแบบของปอมป่ะแกงฉลองอันนี้กี่กรัมจ้ะกี่ก็แทบแทบนั้นล่ะค่ะสิบแทบแทบโอ้แทบแทบหลายหลายเพราะวันนั้นได้มาก็มุ้ย้ายไอ้วงที่อยู่เดิมออกไปอีกฟิลเลยย้ายเลยเก็บเลยโทษทีนะคะคุณพ่อเเกลย แปดปีกไม่ได้ให้เขาแบบเป็นแปดปีอ่ะก็แบบคือที่จริงอ่ะเราก็บอกเขานะบอกว่าเราก็ทํางานเราก็อยากจะให้ของคืนบ้างแหละอ่าแน่นอนเนาะเวลาแบบแฟนให้ของเราเราก็อยากจะให้ของคืนอะไรที่เขาชอบเราก็แบบแอบมีแบบให้กุกกีบแต่เราก็บอกว่าแบบพูดตรงๆเลยนะให้เท่านี้ไม่ได้หรอก <c oughs> เพราะว่าเราทํางานได้แบบว่ามัน <c oughs> น้อยลงมันก็ได้มันก็มีแต่หึหม,มันก็มันก,นก็เราไม่ได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้มี เขาเขาอะไรเงี้ยอ่าเราไม่ได้มีเขาเขาเราบอกเขาตรงๆว่าเออเราก็เราก็ทำงานทุกวันนี้ได้ทำงานหาแบบเชื่อซื้อของให้คุณสามีนะคะไม่ใช่ไรก็เราก็แบบอยากให้เขาคืนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราอยากให้เขาเป็นอะไรค่ะ พิซูนาฬิกาให้เขาเป็นมู้คึนเป็นเหมือน,นการลงทุนได้ด้วยก็เ <c oughs> ขาชอบด้วยหนึ่งเรืองจากของที่เขาชอบหนึ่งแล้วก็เป็นการลงทุนด้วยนะแต่ก็ไม่ขายอยู่ดีก็อย่าเรียกว่าการลงทุนเลยก็ <c oughs> อาส่ว <c oughs> สนมากจะเลือกเป็นของที่เขาชอบค่ะอเอาที่ผมเขาทำได้ลูตาบวชจัง <c oughs> ่ะ <c oughs> ค่ะเรื่องราวอที่หลานมาเร่องราันลยาเอชา้วเก็สาหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนองี้อยากจะบอกว่าสาหรับคนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่แฮปปี้นะคะพ่ต้องขอโทษสหรับคอนเทนต์ที่เราอาจจะู้ิเราอาจจะคิดน้อยเนไปหรืออาจจะไม่ได้ดูให้แบบถี่ถ้วนไม่ได้สกีนกันอย่างดีมากอย่างเงี้ยค่ก็ขอโทษแตส่วนในเรื่องของพี่อ่ เหมือนที่กี้ลงไอจีอะเนาะเหมือนที่กี้ลงไอจีขอแบบพูดตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันว่ากี้ไม่ได้พูดถึงเบลล่า hmm. แล้วตัวกี้เองกับเบลล่า hmm. เองก็คือไม่เคยมีปัญหากัน mm hmm. ทั้งในอดีตและปัจจุบันเราไม่เคยมีเรื่องกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีอะไรกันเลย mm hmm. ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบลล่าเลยที่ท,ที่ที่กี้แชร์คือคือกี้แค่ไม่ได้คิดที่จะแบบมาทำร้ายใครเนาะ mm hmm. แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาแฉใครด้วย mm hmm. เราแค่ พูดถึงประสบการณ์ที่เราเจอก็เหมือนบุคคลคนหนึ่งอะค่ะว่าแบบว่าเรา,เาในชีวิตนี้เราเจออะไรมาบ้างมันก็ต้องเจอทั้งคนดีทั้งไม่ดีทั้งมันมันเป็นปกติของชีวิตคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบมาเล่ามาแชร์ความว่าเราเคยเจออะไรบ้าง แต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใบอะไรเลยเราไม่ได้เราไม่ได้บอกใบว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราไม่ได้บอกใบว่าอายุใกล้เคียงเราเราไม่ได้บอกใบว่าเขาทําอาชีพอะไรเราเราไม่ได้บอกใบอะไรเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเราไม่ได้ชี้นำไว้หรอใช่ใช่เรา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 ไม่อยากจะชี้นาว่าเป็นชายแต่เราก็แค่เราก็แค่เล่า เออเราเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าทุกวันเนี้ยเราก็เราต้อกี่ยวเนอะเนาะเหมือนต้งยังไงกี่ยวอะไรกันปัญจีไม่รู้เรื่องเลยไม่เกี่ยวอะไรเลยต่อต่อรับประมันนี่คือเกี่ยวกับแบบต่อสายตรงหรือคุยกับเบลล่าโดยตรงหรือยงว่าเอ้ยขอโทษนะทำให้เบลล่าโดนทัดเลยเคยที่จริงตัวเบลล่าเองอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่า ว่ไม่เกี่ยวอะไร,ใช,รใช่ว่าว่าสิ่งที่กี้พูดอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาเพราะอย่างที่เราบอกว่า,าอ,อ,อยู่กันแค่สองคนแล้วเพลราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้แบบไม่ไม่เคย,ไม,ไ,เคยไม่ได้เคยมีเหตุการณ์าาอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าก็เราก็มีสงไปบอกเขามีกังวลใจเมคกี้ว่าแบบว่า พอมันเป็นเรื่องราวมรนโดนพัดพิงโดนโยงแล้วแบบนี้อะไรเงี้ยเราจะมีปัญหาเพื่อนในวงการหรือคือที่จริงของกี้อ่ะของกี้ส่วนตัวที่รู้สึกว่ามันแทบจะโยงอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ากี้ไม่ได้บอกกี้ไม่ได้บอกไปแล้วมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แค่สองคนชายก็เลยก็เลยก็เลย เรื่องที่เราโพสอะไรเงี้ยคือเราไม่อยากให้คนเข้าใจผินนเดเลยนะใช่คือคือคนนะ่ะเข้าใจผิดเยอะ<ม>เข้าใจว่ากี้อะพูดถึงเบลล่า<ม>กี้ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบตัดสินใจลงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ก็คือก็คือไม่ใช่อ่ะออใช่บางคนก็บอกว่าแบบไม่ทันแล้วบอกไม่ใช่ไม่ทอนแต่ว่ามันไม่ใช่จริงออไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าใช่เราก็จะบอกว่าใช่อะไรเงี้ยเราแต่ใช่แต่ว่า่เราก็จะไม่ปฏิเสธก็ได้เงียบๆใช่แต่ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆค่ะอันนี้คือแบบยืนยันว่า ไม่ใช่จริงๆรแต่พอแตะมาในเทปมันนอกจากคำถามที่มันมีคําถามฝั่งของมิวสมัมันก็เลยไปมัดรวมกันว่ามันคืออีเวนต์ใช่คนคนอาจจะคิดว่าเหมือนแบบว่าเราพูดถึงเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องหรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูเทปเต็มๆมอะไรอย่างนี้ยดูที่แบบตัดมาเพราะว่าคําถามของพี่อยู่ท้ายๆเลยมันมันคนละคำถามาที่แบบมันคนละพาร์ตคนละคำถามแยกกันอย่างชัดเจนอะไรอย่างนี้ยค่ะบางคนเป็นประเด็นแล้วพี่เข้มแน่เพราะว่า คือเราก็ถามว่าเครียดไหมเรากเ็เสียใจที่คนเข้าใจผิดนะนะเสียใจว่าคนที่เข้าว่าคนเข้าใจผิดคิดว่าเราแบบว่าคิดร้ายกับเขาหรือว่าแบบจะมาแฉคนอื่นหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทําร้ายใครหรือจะมาแฉใครหรือจะมาอะไรอย่เงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าเราก็เราก็มนุษย์คนเนืงอนะเราก็มีการแบบพูดแล้วมันเป็น คือกี่รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ที่ใช่ที่ที่กี่เจอมาจริงๆถึงแม้ว่าในอดีตเราอาจจะเสียใจกับมันแต่ปัจจุบันเราก็แบบเราก็ไม่ได้เออเราก็ปล่อยผ่านไปแล้วเราก็แค่แบบมาแชร์ให้แบบเพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังว่าเออแบบเราก็เจอนน่นนี่นั่นมานะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของเราเราเราไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่น นายกรนายขอหรือแบบบ้านข้างบ้านมาพูดมาวอะไรเงี้ยมันคือเรื่องของเราแล้วแล้อย่างที่บอกว่าเราอ่ะไม่ได้ไม,ไ,ดมไม่ได้ชี้นำใช่เราไม่ได้ชี้นําเลยแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันแทบจะแบบมันแทบจะไม่สามารถโยงไปได้เพราะว่าเราไม่ได้ เร,เราไม่ได้ใบอะไรเลย no right? เราไม่ได้ระบ <S <s ุอะไรเลยอย่างที Wha ่บอกค่ะอย่างน้องใหม่เองเขาบอกว่าทงที่เขาสนหนุกเขาดีใจมากว่าแบบเพื่อนที่ร่วมแกงวันนั้นที่ถ่ายแกงคือทุกคนแบบว่าค่อนข้างเข้าใจเพราะเขากลัวว่าเป็นคนพิดเขาที่แบบเอาคอนเทนต์นี้มาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออใช่เขาก็เขาก็เขาก็เครียดคือเขาอ่ะเสพเขาเรียกอะไรอ่ะเสพโซเชียลเสพโซเชียลเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเราดูไหมเราก็ดูนะแต่ถ้าพอแบบถึงจุดหนึ่งที่มันแบบที่เราไม่สามารถทําอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็คือเราเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเราเข้าใจมากมากเลยไม่ได้เข้าใจอย่างที่บอกว่าถ้าแบบคนที่แบบเข้าใจผิดคิดว่าแบบว่าเราพูดถึงเบลล่าหรือว่าแฟนคลับเขาที่แบบไม่พอใจอะไรเงี้ยเราวันนี้เราแบบอยากจะขอโทษด้วยเหมือนกันนะว่าคือนอกจากว่าจะไม่ใช่แล้วเราก็ขอโทษที่อาจจะแบบทาให้แบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะหลังจากที่มันมีไวรัลออไปอะไรเงี้ยค่ะกี เพื่อน,นหรือผู้ใหญ่ในวงการหรือในคนในช่องเนี้ยโทรมาหาเราเยอะไหมพอคนเป็นแบบไปเดาว่าเป็นคนนั้นแน่เลยคนนี้เป็นเหตุการณ์นั้นแน่เลยเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยคือถ้าเพื่อนที่สน,ทส,นทสนิทแบบสนิทจริงๆอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วเพราอย่างที่ในในนู้นก็มีบอกอ,อยู่แล้วว่าเราอัดเสียงอ่ะ,อะเราอัดเสียงแล้วก็แบบมีแบบคือเอาตรงนะที่อัดเสียงนะไม่ได้เพื่อที่จะแบบว่า Dis มาดิสเครดิตหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอกับตัวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะอัดเสียงเอาไว้เพื่อที่ว่า เราจะได้เก็บไว้จำอะว่าอ่าในวันที่อยู่กันสองคนเขาไม่ได้น่ารักกับเราเพราะฉะนั้นในวันที่แบบว่าเวลาผ่านไปกี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นไปนหรือเปล่าแต่กี่อ่ะเป็นคนที่พอเวลาผ่านไปและ้ะคนคนนั้นมาแบบเป็นยังไงเฮ้ยทําดีกับเราอะแล้วเราลืมแล้วเราลืมอัดไว้อะเพื่อที่จะเตือนสติว่าอย่างโง่แล้วโง่อีกอย่างโง่ซ้ํโง่าซากใช่เพราะว่าเรา มันเข้าใจว่าอะไรคนรู้ที่เราคุกักเขาเาูังเด็วกับอยถามว่าเราแต่งเรื่องแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เราคือ<ต>นอกจากเพื่อนที่นสนิทจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจว่าเออเพื่อนเราแบบไม่ไปพูดต่อไม่ไปอะไรต่อแต่ว่าเราเองก็ยังไม่เชื่อหูตัวเองเหมือนกันมมมมเราถึงขั้นต้องแบบว่ามาเปิดฟังอีกทีหนึ่งว่าเอะฉันเข้าใจในสิ่งเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วเราหัวเดียวเราก็ไม่ไหวเนาะเราก็ต้องให้เพื่อนมาแบบมาช่วยดูว่าวิเคราะห์วิเคราะห์หน่อยช่วยช่วยวิเคราะห์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มีจตนาที่จะอยากเอามาแชร์ใ <laughs> ช kind of so ่มันพี่มันเรื่องมันผ่านมาจะสิบปีแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้นั่นน่ะเราก็คงแบบว่าใช่แต่ว่าอันนี้คือคือเราะร่างรุ่งไงหลังจากอัดเสียงเราร่วไงเขาตอบมาอะไรนะคะเพราะเราอัดเสียงได้จากนั้นเราก็ยังรว่งานกับเขาคือที่จริงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะเราก็มีแบบร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเราอ่ะรู้สึกว่าพอเมเราเหนื่อยอ่ะเราพูดตรงตรงเลยนะเราเหนื่อยเวลาที่แบบข้างหน้าแบบ อืมเป็ดหน้าเออแล้วแล้วพอแบบลงจากเวทีแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือแบบพอไม่มีคนอยู่กันสองคนแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราเหนื่อยอ่ะเพราะว่าชีวิตจริงคือในชีวิตเราเล่นละครก็แบบเหนื่อยแล้วแค่แค่เล่นละครก็เป็นคนอื่นมาในวันที่ไม่เล่นละครอ่ะขอเป็นตัวเองบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยเลยก็คือไม่สนิทไม่ผิวบอกยังไงว่าไม่ไม่ชี้นำไม่ใบไม่พูดวันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะเดี๋ยวหลุดไม่ได้แต่กินไม่หยุดใช่ไหมกินเสร็จแล้วใช่ไหม ล้วก็เก็บไว้เตือนสติตัวเองค่ะช่วยพี่พ PO> ่อไม่ทม่ช่วยพี่่อเนี่ยพี่จะไม่บอกใครผังดีกับเราเฉยเฉยเลยอ่ะขุดอีกแต่ว่าคนนั้นที่บอกเข้ามาแจ้งไปซทราบวม่าไม่มีทางคืออย่างที่บอกที่ไม่ได้ใบอะไรไม่ได้บอกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศไหนอะไรยังไงที่ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะกว่าอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่าหรือทํางานอะไรเราไม่ได้บอกเลยเพราะฉะนั้นมัน มันมันกว้างมากมันกว้างมากเมื่อกี้อยากยุติดราม่านี้ไงอยากจะบอกอะไรคนนี้ที่เหตข่าวนี้นี่เขากำลังสนุกกระจอยกับดราม่านี้มันพอเธอเพราะเพราะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าอยากจะแบบอยากจะอยากจะคิดไม่ดีกับใครอย่างเงี้ยเราแค่เล่าประสบการณ์ว่าเราเจออะไรมาบ้างเหมือนแบบเหมือนเราระบายกับพี่อ้อยพี่ชอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ไม่บอกใชคิดว,ว่าทุกคนอ่ะทำงานมันก็ต้องมีแหละ,ะมันก็ต้องมีบ้างว่าบอสไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่น,น่ารักอุย้ยคนนั้นเทเ่มันมันมีในทุกวงการอยู่แล้วเราก็แค่แบบ พูดในสิ่งที่เราเจออะไรอย่างเงนนี้ยไม่ร <ใน S 2> รเราไม่เป็นเกลีเองบาทีถ้าเราต้องถ่ายคอนเทนต์หรือแชร์ประสบการณ์อะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมทำแบบกลัวหรือคิดเราก็จะระมัดระวังมากขึ้น <ừ> เราก็จะระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าเราก็เข้าใจมันก็ถือว่าเป็นการสอนเราเหมือนกันว่าวาังทีมันก็อาจจะไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ถ้าถ้าถ้าไม่แฮปปี้เราก็ขอโทษด้วยจริงๆค่ะก็ขอให้ผ่านไปเนาะจบเนาะ ช่เพราะเราไม่ได้ไม,ไม่ได้คือทุกคนที่ไปร่วมรายการวันนั้นไม่ได้มีใครมีเจตนาไม่ไมดีเลยใช่โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทีบ่บอกาเรา